สวัสดีโบรนี่ผู้ติดตามช่อง PEEPO PLUS และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน สำหรับในวันนี้นะคะ ขอพาทุกๆคนเนี่ยกลับมาสู่รายการ สปอย comic My Little Pony จาก PEEPO Plus กันนะคะ คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยค่ะ และ comic ในวันนี้นะคะ ที่เราจะหยิบมาแปลและสปอยทุกๆคนได้ฟังเนี่ยนั่นก็คือ comic เซต Reflection นั่นเองค่ะ มิติกระจกนั่นเอง ซึ่งเล่มนี้นะคะก็มีหลายคนมากๆเลยเนาะที่ขอกันเข้ามาข้ามปีกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะก็ได้ฤกษ์ได้ยามได้โอกาสแล้วที่ Reflection เนี่ยจะมาเสิร์ฟให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกัน และสำหรับเซต Reflection นะคะจะมีด้วยกันถึง 4 เล่มเลยซึ่งแปลว่าเราจะมี 4 คลิปนะคะ เพราะงั้นเรามาเริ่ม part แรกกันเลยดีกว่าค่ะ และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟัง อย่าลืมกด subscribe เอาไว้รอดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ คืนวันหนึ่งณปราสาทแคนเทลอตเจ้าหญิงลูน่านะคะกำลังเดินเล่นอย่างมีความสุขไปตามโถงทางเดินของปราสาท พร้อมพึมพำถึงคืนที่จันทร์สวยงาม ต่อมานะคะในห้องบัลลังก์เนี่ย เธอเห็นเจ้าหญิงเซเลสเทียพี่สาวของเธอนั้นกำลังยืนอยู่หน้ากระจกวิเศษ พร้อมกับแสงสว่างวาบที่สาดใส่หน้าลูน่า ก่อนที่ภาพนะคะ จะพาเรามาพบกับทไวไลท์สปาร์เกิลและสไปค์ที่กำลังเดินไปตามทางในยามค่ำคืนที่โพนี่วิลม้าโพนี่สีเทาลึกลับในชุดสูทนั้น ได้เดินเข้ามาหาเธอ และพูดกับเธอว่าทุกสิ่งมีมากกว่าหนึ่งอย่าง ก่อนที่เขาเนี่ยจะหายตัวไปท่ามกลางความงุนงงของทไวไลท์และสไปค์ และภาพนะคะก็ตัดพาเรามาที่ปราสาทแคนเทลอตอีกครั้ง และแสงสว่างวาบที่เราเห็นเมื่อครู่นะคะ คือแสงจากกระจกวิเศษ และบัดนี้พี่สาวของเธอนั้นก็ถูกดูดหายเข้าไปในกระจกวิเศษ ลูน่าเนี่ยเธอพยายามจะวิ่งตามนะคะ แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว หลังจากวันที่เซเลสเทียหายเข้าไปในกระจกนะคะ ผ่านไป1สัปดาห์ เจ้าหญิงลูน่าตัดสินใจเรียกทไวไลท์และเพื่อนๆของเธอมายังปราสาทเพื่อแจ้งข่าวการหายตัวไปของพี่สาว โดยเธอนะคะบอกว่าพี่สาวของเธอเนี่ยส่องกระจกบานนั้นก่อนจะหายไปนานเป็นสัปดาห์แล้ว นั่นทำเอาทไวไลท์เนี่ยถึงกับวีนฉ่ำเลยค่ะว่า เรื่องมันผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วทำไมถึงเก็บเรื่องนี้เงียบเพียงลำพัง ในขณะที่พี่สาวเธอเนี่ยหายไป เธอก็ได้มีการ make up ปลอมตัวเป็นเซเลสเทียด้วยนะแถมยังพยายามยกดวงอาทิตย์เพียงลำพัง ซึ่งยากมากๆสำหรับลูน่า และเธอเนี่ยก็บอกว่ามันยากที่จะต้องพูด ยากอะไรกันนะทไวไลท์นะคะได้ตั้งข้อสงสัยว่า หรืออาจจะต้องรอให้ถึงรอบของดวงจันทร์ เพราะตามเงื่อนไขในตอนที่เธอไปเยือนโลกมนุษย์เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดของเวลาในการเดินทางไปยังมิติอื่นๆ ซึ่งแน่นอนนะคะว่านี่ไม่ใช่เหตุผล เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ลูน่าก็ควรที่จะตามเซเลสเทียเข้าไปได้ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงเวลาที่ประตูระหว่างมิตินั้นเปิดซึ่งแรริตี้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ได้ถามขึ้นมาว่า ถ้า portal ระหว่างมิติเนี่ยปิดแล้วเราจะช่วยเจ้าหญิงเซเลสเทียยังไงได้บ้าง ลูน่านะคะจึงได้บอกว่าให้เดินตามมา เราจะพูดคุยกันระหว่างทาง ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้อธิบายว่าหลายปีก่อนเนี่ยเซเลสเทียและ Star Swirl หลงไหลในกระจกบานนั้นมาก ซึ่งฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก และดูเหมือนข้อมูลที่บันทึกนั้นจะหายไป ฉันเนี่ยค้นหนังสือทุกเล่ม อ่านเศษกระดาษทุกชิ้นที่ Star Swirl เคยสัมผัสในห้องสมุดแล้ว แต่ไม่มีอะไรเลย และฉันมั่นใจนะ ว่าเขากับเซเลสเทียเนี่ยจะต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกระจกบานนั้นมาอย่างแน่นอน และต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกระจกบานนั้นหลงเหลืออยู่ในห้องสมุดของเขา ซึ่งหลังจากจบประโยคนะคะทไวไลท์เนี่ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้อุทานขึ้นมานะคะว่า ว้าว ห้องสมุดของ Star Swirl ซึ่ง Applejack นะคะก็เกิดสงสัยแล้วก็ได้ถามว่า Star Swirl เนี่ยมีอายุมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ถ้าหากห้องสมุดของเขายังอยู่เนี่ยทำไมทไวไลท์เนี่ยถึงไม่เคยเจอมันเลยล่ะ ลูน่านะคะจึงได้ตอบข้อสงสัยนี้ว่าห้องสมุดของ Star Swirl เนี่ยไม่ได้อยู่ในปราสาทโดยตรง แต่มันอยู่ลึกเข้าไปในภูเขาที่แคนทาลอตเนี่ยสร้างขึ้น ซึ่งในภูเขานั้นนะคะจะมีระบบถ้ำที่ใช้ในการเข้าถึงที่ซับซ้อนมากๆ มันถูกสร้างขึ้นโดย Star Swirl เอง และเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าพวกโพนี่ธรรมดาธรรมดาจะสามารถหาทางเข้าไปได้ ซึ่งทไวไลท์นะคะได้ถามกลับว่า แล้วท่านล่ะ หาเจอแล้วใช่ไหม เคยสำรวจห้องนั้นมาแล้วหรือเปล่า ลูน่านะคะ หันกลับมาตอบด้วยหน้ามุยๆทันทีค่ะว่า โอ้ไม่หรอก ฉันไม่เคยหามันเจอ ฉันมันพวกธรรมดาสามัญชนน่ะ ซึ่งพิงกี้นะคะก็ได้พูดขึ้นมาอย่างร่าเริงว่า ใช่ ฉันก็เหมือนกันแรริตี้เนี่ยชอบเรียกฉันแบบนั้นบ่อยๆ ซึ่งแรริตี้นะคะก็ยิ้มแห้งๆ แล้วก็ได้บอกว่ามันคือการบอกรักนะพิงกี้ หลังจากนั้นนะคะก็มาถึงประตูทางเข้า ลูน่าเนี่ยก็เลยได้บอกกับทไวไลท์ว่า ถ้าจะมีใครสักคนที่เข้าใจและเดินทางผ่านเส้นทางเหล่านี้ได้ ก็คือเธอเลยทไวไลท์สปาร์เกิลเซเลสเทียเนี่ยพูดถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศของเธออยู่ตลอด และพี่สาวของฉันเปรียบเทียบเธอกับ Star Swirl อยู่บ่อยครั้ง บางทีเธออาจจะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นคู่ขนานในการทำภารกิจก็ได้นะ ลูน่านะคะเธอเชื่อว่าที่ห้องสมุดของ Star Swirl เนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกระจกที่เซเลสเทียนั้นหายเข้าไป และเธอเชื่อว่าทไวไลท์พร้อมเพื่อนๆของเธอเนี่ยจะสามารถเดินทางผ่านระบบน้ำบนภูเขาของแคนทาลอตนี้ได้ ลูน่าจึงมอบหมายให้พวกเธอค้นหาข้อมูลว่าเซเลสเทียเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ในขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปนั้นทไวไลท์ก็ได้บอกให้สไปค์เนี่ยอยู่กับลูน่าเพื่อรอส่งข่าวหากเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทำเอาสไปค์เนี่ยเซ็งอย่างมาก ซึ่งลูน่านะคะก็ได้ปลอบใจเขาในขณะที่พาเขากลับไปยังปราสาท ทุกคนเนี่ยต่างร่ำลาเจ้าหญิงก่อนจะพากันเดินทางเข้าไปข้างในทไวไลท์นะคะ ตื่นเต้นตลอดการสำรวจครั้งนี้มากกว่าใครๆ ในขณะนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินมาเจอป้ายที่เหมือนจะเป็นป้ายบอกทาง ซึ่งทไวไลท์นะคะ อ่านมันและเข้าใจได้อย่างง่ายดายในขณะที่เรนโบว์แดชนั้นอ่านแล้วงงเป็นม้าตาแตกเลย ซึ่งทไวไลท์นะคะก็ได้ถามว่านี่เธอไม่เคยอ่านหนังสือคำศัพท์ที่ฉันให้กับเธอเลยหรอ ต่อมานะคะ ภาพก็ได้พาเราย้อนอดีตไปยังวันที่ Star Swirl และ Celestia นั้นได้อยู่ในห้องนี้ Star Swirl นะคะได้บอก Celestia ว่าเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ นั่นก็คือการค้นพบการเดินทางข้ามจักรวาลนั่นเอง และนี่เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของ Celestia และเป็นความสำเร็จที่สูงสุดของอาชีพของเขาเลย หากแต่ Celestia นั้นกล่าวถึงความกังวลเกี่ยวกับลูน่าน้องสาวของเธอ เพราะพักหลังๆเนี่ยพวกเธอห่างเหินกันไม่น้อยเลย Star Swirl นะคะจึงยืนยันที่จะช่วยเธอในความสัมพันธ์ครั้งนี้เซเลสเทียนะคะจึงตกลงค้นคว้าหาข้อมูลและเรียนรู้ไปกับ Star Swirl ซึ่ง Star Swirl นะคะได้ถามว่าควรจะเก็บความลับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ที่ไหน ซึ่งเซเลสเทียก็ได้เอ่ยเชิงแซวว่าไฮดราดีไหม Star Swirl นะคะก็ขบขำและบอกว่านั่นเป็นความคิดที่ดีเลยล่ะ กลับมายังปัจจุบันนะคะทไวไลท์และพวกพ้องเนี่ยยังคงเดินไปตามเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ห้องสมุด ระหว่างทางนะคะ พวกเขาเนี่ยก็ได้เจออะไรต่างๆ มากมาย ทั้งซากสัตว์ขนาดใหญ่ ป้ายแปะผนังที่เป็นดั่งแผนที่ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่แล้วทไวไลท์ก็พบว่ามันมีป้ายหนึ่งที่แปะไว้นะคะที่เขียนว่าอาเทเนียม ซึ่งเธอนะคะก็ได้บอกว่าพวกเราเนี่ยเจอแล้ว นั่นทำเอาเรนโบว์แดชเนี่ยสงสัยมากเลยนะคะว่าเราไม่ได้มาหาห้องสมุดกันหรอทไวไลท์จึงอธิบายว่าในคำศัพท์โพนี่เนี่ยอาจจะหมายถึงศัพท์ชนชั้นสูง หรือโค้ดลับๆใดๆนะคะอาเทเนียมเนี่ยหมายถึงห้องสมุดนั่นเอง ซึ่งต่อมานะคะภาพก็ตัดไปที่เจ้าหญิงลูน่าเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมกระดานกับสไปซ์อยู่ ซึ่งดูแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นเกม crossword อะไรทำนองนี้เลย และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็เอ่ยขึ้นว่าอาเทเนียมเนี่ยคืออะไรกันนะ เหมือนเธอเนี่ยจะเห็นแผ่นป้ายแปะอยู่เต็มไปหมด ซึ่งตรงนี้นะคะ ขยี้มุกที่ว่าลูน่าเนี่ยเป็นจำพวกสามัญชนที่ไม่เข้าใจอะไรในราชสำนักมากนักเลย หลังจากนั้นนะคะทั้ง 6 เนี่ยก็ได้พบกับห้องสมุดของ Star Swirl ในที่สุด พวกเขาเนี่ยพบข้าวของและหนังสือเก่าแก่มากมายหลายชิ้นของ Star Swirl รวมถึงรูปปั้นของเขา และภาพวาดของเซเลสเทียตอนยังเด็กอีกด้วย ขณะที่เธอเนี่ยกำลังมองดูงานศิลปะทไวไลท์นะคะก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเธอว่า เธอคิดเสมอนะคะว่าเธอเนี่ยจะเดินตามรอยของ Star Swirl และเริ่มกังวลเกี่ยวกับความรับผิดชอบในฐานะเจ้าหญิง แต่โชคดีนะคะที่เพื่อนๆของเธอเนี่ยคอยให้กำลังใจเธอเสมอ หลังจากนั้นนะคะเธอจึง boost energy ใหม่ และเริ่มตั้งต้นด้วยการถามว่าทุกโพนี่ในที่นี้เนี่ยเริ่มต้นจากอะไร ซึ่งทุกคนนะคะก็ไล่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองรักมาตั้งแต่เด็ก Rarity ก็ fashionista Applejack ก็เกษตรกร Rainbow Dash ก็ Wonderbolt Pinkie Pie นักชิมเค้กมืออาชีพ และ Fluttershy ทันตแพทย์ นั่นทำเอาทุกคนนะคะ งงมากเลยล่ะค่ะ เธอจึงอธิบายนะคะว่าเธอเนี่ยชอบใช้ไหมขัดฟันในตอนเด็กนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะทไวไลท์เนี่ยก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ตอนนี้ฉันกำลังเดาอีกครั้งว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ต่อไปหรือไม่ จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าฉันจะเป็นเหมือนเจ้าหญิงเซเลสเทียมากขึ้น มีภาระหน้าที่มากมายที่เธอต้องทำ เธอต้องเนรเทศน้องสาวตัวเองไปยังดวงจันทร์เป็นเวลานับพันปีเพื่อเหล่าม้าโพนี่ เธอต้องรับแรงกดดันมากมายเลยทีเดียวละฉันรู้มาตลอดนะว่าฉันเนี่ยต้องการเรียนวิชาเวทมนต์ ฉันอยากทำอะไรบางอย่างด้วยความรู้ทั้งหมดที่ฉันเรียนมาตลอดชีวิต เช่นเดียวกับที่ Star Swirl ทำ ลองดูสิ่งต่างๆที่เขาทำสำเร็จในชีวิตของเขาสิ ซึ่งทั้งหมดนะคะทไวไลท์เนี่ยพูดด้วยความลังเล เพราะเธอนั้นอยากจะเดินตามรอย Star Swirl ผู้เป็นตำนานยูนิคอร์นแต่เธอก็อยากเป็นให้ได้แบบเซเลสเทียเช่นกันเรนโบว์แดชนะคะได้บอกว่าก็เป็นทั้งสองอย่างเลยสิเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกและเป็นเจ้าหญิงที่มีหน้าที่รับผิดชอบอาณาจักรทั้งอาณาจักรด้วยตัวคนเดียวมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกพิงกี้พายนะคะที่ฟังแล้วทะแม่งทะแม่งก็แย้งขึ้นว่า ฉันว่ามันฟังดูยากมากกว่านะฟลัตเตอร์ชายเนี่ยก็ได้เสริมต่อนะคะว่าเธอจะไม่เป็นไรทไวไลท์วันหนึ่งเธอจะคิดออกเองในขณะที่กำลังซาบซึ้งแอปเปิลแจ็คนะคะก็แหวขึ้นมาว่าฉันไม่ชอบที่จะต้องทำลายบรรยากาศความซาบซึ้งหรอกนะแต่ฉันคิดว่าเราเจอสิ่งที่ทำให้เราลงมาที่นี่กันแล้วทันใดนั้นนะคะทไวไลท์เนี่ยก็เห็นหนังสือเต็มไปหมดและเธอก็ได้อุทานออกมาว่าโอ้โหหนังสือเต็มไปด้วยฝุ่นถึงเวลาค้นคว้าแล้วหลังจากค้นคว้าไปครู่หนึ่งนะคะทไวไลท์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าดูนี่สิ Star Swirl เนี่ยบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับกระจกเอาไว้ทั้งการสร้างความล้มเหลวและรายละเอียดทุกอย่างของโลกที่เขาและเซเลสเทียเนี่ยสำรวจมาเลยล่ะตัดภาพมาที่ปราสาทลูน่าและสไปค์นะคะได้พบเข้ากับของเล่นบางอย่างที่น่าพิศวงเธอจึงพูดขึ้นมาว่าของเล่นเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยสามารถทำให้เกิดความสนุกสนานได้ขนาดนี้เชียวนะและภาพก็ได้พาเราไปยังหลายร้อยปีที่แล้วอีกครั้ง Star Swirl นะคะแสดงให้เซเลสเทียเห็นกระจกข้ามมิติที่เขาสร้างเสร็จแล้วเซเลสเทียเนี่ยตกตะลึงอย่างมากในขณะที่ Star Swirl นั้นค่อยๆสาธิตวิธีใช้งานและหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปทัวร์ชมจักรวาลอื่นๆด้วยกันซึ่งจักรวาลแรกสุดที่พวกเขาไปเยือนนะคะเป็นจักรวาลที่เหล่าไดโนเสาร์เนี่ยมี cutie mark และ cutie mark อันนี้เนี่ยก็เหมือน cutie mark ของฟลัตเตอร์ชายเลยล่ะ Star Swirl และเซเลสเทียนะคะใช้เวลากว่า 10 ปีในการเที่ยวโลกคู่ขนานอื่นๆอยู่มาวันหนึ่งนะคะ Star Swirl เนี่ยได้พบว่าเซเลสเทียแอบหนีไปยังโลกคู่ขนานโลกหนึ่งซึ่งไปหลายต่อหลายครั้งหลังจากเขาจับได้นะคะเขาจึงวีนลูกศิษย์ตัวเองด้วยความโมโหและก่อนที่การกระทำนั้นของเซเลสเทียจะทำให้ทั้งสองอาณาจักรตกอยู่ในความเสี่ยงเขาจึงจัดการปิดทางเข้าออกของกระจกเงาอย่างถาวรและหลังจากเหตุการณ์นี้งานวิจัยที่ทไวไลท์และคนอื่นๆค้นพบเนี่ยก็หยุดเพียงตรงนั้นขณะนั้นเองนะคะพิงกี้พายเนี่ยก็ได้พบกับอะไรบางอย่างซึ่งดูแล้วเหมือนจะเป็นทางลับที่พาพวกเขาเนี่ยไปที่ไหนสักที่ซึ่งเหล่าโพนี่นะคะก็ไม่รอช้ารีบกระโดดโลดโผนลงไปในทันทีซึ่งเส้นทางลับนั้นได้พาเหล่าม้าโพนี่เดินทางกลับไปยังปราสาทและกลับไปเจอเจ้าหญิงลูน่าที่อยู่กลางปราสาทเลยหลังจากนั้นไม่นานนะคะทไวไลท์เนี่ยก็ได้เล่าถึงงานวิจัยเรื่องกระจกข้ามมิติให้ลูน่าฟังก่อนจะมอบผลงานวิจัยให้กับเจ้าหญิงจังหวะนั้นเองนะคะกระจกเนี่ยก็ส่องแสงสว่างจ้าและก็มาถึงการปรากฏตัวของเจ้าหญิงเซเลสเทียซึ่งเธอนะคะปรากฏตัวพร้อมรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดไม่นานนักเธอก็เซล้มลงบนพื้นซึ่งลูน่านะคะก็ได้เข้าไปกอดพี่สาวของเธอด้วยความเป็นห่วงและหลังจากนั้นทไวไลท์และเพื่อนๆของเธอก็มองเห็นเงาของบางสิ่งที่อยู่ในกระจกและนั่นก็คือราชาซอมบรา โปรดติดตามตอนต่อไป จบไปแล้วนะคะสำหรับ สปอย comic My Little Pony Reflection ฟังจบแล้วทุกๆคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิป My Little Pony ทั้งหมดที่ Peepo Plus เนี่ยเคยทำเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอรับชม Reflection เล่มที่ 2 กันต่อไปในคลิปต่อไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย